สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มภูริพรีเซนเนอร์ SSR บวกนะครับผมซึ่งผมมาสุ่มภูริพรีเซนเนอร์ผมไม่ได้ต้องการภูริพรีเซนเนอร์นะครับผมแต่ผมต้องการหินพัฒนาฮีโร่นะครับผมนี่ครับผมต้องการหินพัฒนาฮีโร่นะครับผมซึ่งผมก็จะมาทำสุ่มหินพัฒนาฮีโร่เพื่อทำ SSR บวกของดาร์คชายนะครับผมเพราะว่าจากตรงคลิปที่แล้วจำได้ไหมครับผมว่าให้ผมสุ่มซูเปอร์ดาร์คชายไปนะครับผมผมต้องการหินพัฒนาฮีโร่อีกแค่1อันเท่านั้นเองนะครับผมจะสามารถทำดาร์คชาย SSR บวกได้นะครับผมนี่ครับเนี่ยใคร1หินนะครับผมซึ่ง ใครที่อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเสียงมันดูแบบไม่ตรงกับคลิปเลยนะครับผมก็เพราะว่าผมมาพากย์ใหม่นะครับผมอัดแล้วผมลืมเปิดไมค์นะ <laughs> ผมลืมเปิดไมค์นะครับผมเลยต้องมาพากย์ใหม่นะครับผมซึ่งผมต้องการแค่หินพัฒนาฮีโร่นะผมก็เลยจะมาสุ่มพูลี่นะครับผมซึ่งผมก็เตรียมตั๋วดำไว้ที่50ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่ง50ใบมันการันตีลูกแก้ว ไม่ใช่ลูกแก้วดิมันการันตีหิน1เม็ดนะครับผมหินฮีโร่1เม็ดนะ ก็ เลยแบบเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยนะครับผมในการที่จะมาแบบทำดาร์คชายได้ดาวบวกนะซึ่งผมรอวันนี้มานานมากนะครับผมกว่าวันที่พูลี่จะเข้ามานะผมต้องการที่จะสุ่มเอาหินพัฒนาฮีโร่มากนะครับผมซึ่งผมก็น่าจะเดาว่าต้นเดือนหน้าของฝั่งเซิร์ฟจีนน่าจะเป็นฝั่งปีศาจนะครับผมเพราะว่าฮีโร่มันเข้ามากันแล้ว4ตัวติดนะครับผมซึ่งตอนสุ่มก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะเพราะว่ามันสุ่มไปแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้ทองอยู่ละ50ใบนะครับผมต้องการแค่การันตีหินพัฒนาฮีโร่นะครับผม <coughs> มาใบที่50นะครับผม50ใบเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็เตรียมไปรับหินพัฒนาฮีโร่ฟรีได้เลยนะครับผม ฟรีบ้าเลยใช้ก็ต้องสุ่มอยู่ดีนะครับ ได้พูลิพรีเซนเนอร์ร่างหนึ่งมาแถมนะครับผมซึ่งเอามาทำไมก็ไม่รู้นะไม่ได้ใช้นะครับผม <coughs> ก็อุตส่าห์อัดคลิปมาจะดีนะครับผมแต่สุดท้ายลืมเปิดไมค์นะ เซ็งเลยนะครับผมนั่นลืมเปิดไมค์อ่ะโอ้โหโคตรเซ็งเลย <laughs> มาดูคลิปทีหลังนี่คือผมเบื่อเลยนะครับผมว่า อ้าวทำไมคลิปไม่มีเสียงอ๋อคุณลืมเปิดไมค์นี่เองโอเคไม่เป็นไรนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาอัพซูเปอร์ดักชายขึ้นได้ดาวบวกกันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมก็ปลดล็อกรูปไปภาพไปแล้ว3รูปนะครับผมแล้วเราก็มาปลดล็อกรูปที่4กันแล้วจากนั้นก็ อัพดาร์กชายขึ้นเป็น SSR บวกนะครับผมนี่ฟิวชั่นไปหนึ่งที SSR บวกดาร์กชายนะครับผมวิ่งเข้าไปหมุนปันซึ่งผมบอกกันนะว่าดาร์กชายเป็นตัวที่ดีมากนะครับผมเป็นตัวที่เอามา support ทีมได้โคตรดีนะครับผมเป็นทั้งตัว tank ตัว support ทีมนะครับผมเพราะว่า skill ของดาร์กชายเนี่ยเวลามัน ulti นะครับผมมันจะเพิ่มเม็ด gem สีม่วงนะครับผมเม็ด gem สีเหลืองอ่ะของคอสวินอ่ะให้เพื่อนในแถวเดียวกันด้วยนะครับผมก็คือแถวเดียวแถวเดียวแถวนอนๆนะครับผม มันคือตัว support เพื่อนได้นะครับผมแล้วถ้ายิ่งทำเป็น part 2นะครับผมก็จะมีการเพิ่ม buff กระหน่ำสีแดงให้กับเพื่อนในทีมนะครับผม buff กระหน่ำสีแดงก็คือของเกริวนะครับผมซึ่งมันเป็นตัวที่ sup เพื่อนได้ดีมากนะครับผม ก็เลยแบบถ้าเข้าเซิร์ฟไทยผมก็แนะนำให้สุ่มมาสำหรับซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผมใครที่ต้องการตัวแท้งตัว sup damage นะครับผมตัวนี้แหละครับผมคือตัวที่เหมาะเลยนอกจากเดือนหน้าจะมีตัวมาเคาน์เตอร์มันนะครับผมหรือว่ามาแก้ทางมานะโอเคไปเดี๋ยวเราก็ไปอัพกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมซึ่งผมก็กลัวคลิปมันสั้นนะผมก็เลยมาอัพนะครับผม คือความจริงอ่ะผมกลัวคลิปมันสั้นนะครับผมก็เลยมาอัพนะครับผม แล้วก็อัพไปนะครับผมรอดูอัพไปเรื่อยๆนะ <coughs> ที่จริงผมกะว่าผมจะย่อยหน้ากากหวานนะครับผมแต่ผมไม่ย่อยดีกว่าเพราะว่าการ์ดรีผมมันเหลือแค่1ใบผมนะผมอยากเก็บไว้ที่ให้แบบใช้แบบช่วงยามจำเป็นมากกว่าเนาะอันนี้ผมก็ยังปั้นได้อยู่ผมก็เลยปั้นดีกว่านะครับ ไปปั้นไปเรื่อยๆนะครับผม ในตอนนี้ผมก็สามารถอัพมันขึ้นเป็นกรอบทองได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ที่จริงมันสามารถขึ้นเป็นกรอบทองบวก1ได้นะแต่ผมยังไม่อัพนะครับผมเพราะว่าผมเก็บไว้ก่อนนะทรัพยากรนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปอัพอันนี้มันต่อเลยดีกว่าดาวเฉพาะนะครับผมไม่ใช่ดาวเฉพาะดิอาวุธเฉพาะนะครับผมก็อัพไป2ดาวเลยก็ด้านซ้ายก็เน้นเลือดนะครับผมก็ต้องไปอัพเลือดมากกว่านะโอเคไปเดี๋ยวเราไปอัพตาฮีโร่กันดีกว่าซึ่งแต่ฮีโร่นี้ก็ต้องอัพให้มันเยอะๆนะครับผมว่าดาร์กชายชอบนะสำหรับเลือดนะครับผมเพราะผมก็จะอัพให้เป็นเลเวล70นะ แต่ผมก็ต้องใช้ประหยัดหน่อยเพราะว่าไอ้ตรงนี้ผมมันมีน้อยนะมันใช้ไม่พอนะครับผมก็เลยแบบต้องใช้แบบประหยัดหน่อยนะเพราะว่าเซิร์ฟจีนเป็นเซิร์ฟที่หาทรัพยากรช่วงเริ่มแรกยากมากนะครับผมสำหรับสายฟรีนะก็คือแบบมันหายากมากกับสำหรับทรัพยากรในการอัพช่วงแรกๆนะครับผมทั้งกระป๋องอัพเลเวลว่าแล้วก็ไอตัวที่อัพเนี่ย EXP บ้างแล้วก็ไอตรงนิวเคลียสที่เอาไว้อัพดาวของตาเฉพาะอะไรพวกนี้นะครับผมมันหายากมากนะผมบอกเลยสำหรับเซิร์ฟจีนนะครับผมก็เซิร์ฟไทยผมว่าเป็นเซิร์ฟที่หาทรัพยากรอะไรง่ายสุดละแต่ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟไทยจะดูเกลือกว่า <laughs> อันนี้ในความคิดผมนะแต่เซิร์ฟจีนมันก็ไม่ได้ว่าไม่เกลือเลยนะครับผมค่อยดูอย่างที่ผมที่มันผ่านมานะครับผมสุ่มแล้วไม่ได้ดาร์กชายเลยแล้วสุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครได้ดาวบวกมาหลายเดือนแล้วมาหลายครั้งละตั้งแต่มีทนายแล้วนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟจีนหลักของผมก็สุ่มไม่ได้ดาร์กชายด้วยเท่าที่ผมเคยสุ่มมานะครับผมยอมสุ่มไป70ใบนะแต่ก็ไม่ได้ดาร์กชายเลยนะครับผม นะดวงไม่ดีนะครับผมโอเคเอาดาร์กชายเข้าศูนย์ฝึกเลยดีกว่านะครับผมจะได้อัพเลเวลให้เพื่อนในทีมเยอะขึ้นนะ โอเคไปต่อไปก็ใส่อาวุธนะครับผมก็อาวุธผมก็จะใส่เป็น HP นะครับผมซึ่งของชิ้นแรกผมก็จะใส่เป็น HP อัตราขีนะครับผมแล้วก็ของชิ้นที่2ผมก็ จะใส่เป็น HP อะไรวะ HP ความเร็วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนี่ HP ความเร็วนะครับผมส่วนของรองเท้านี่ไม่ค่อยมี HP เลยก็ตอนแรกก็ลังเลว่าจะใส่ความเร็วหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ไปเอาของรักษาอันเก่ามานะครับผมที่เป็น HP นะไม่ใช่ HP เปอร์เซ็นต์นะแต่เป็น HP เฉยๆนะครับผม ก็รอดูไปนะครับผม เพราะว่าของเซิร์ฟจีนผมมันน้อย นะมันผมไม่ค่อยได้ฟาร์มของเซิร์ฟจีนด้วยของมันน้อยมากเลยนะครับผมดูจากของม่วงดิมีอยู่ 4-5 ชิ้นเอง โคตรน้อยเลยนะครับผมไม่ค่อยได้ฟาร์มเลยนะสำหรับไอเซิร์ฟจีนนะครับผม เซิร์ฟจีนผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากฟาร์มอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เล่นจริงจังเซิร์ฟจีนเหมือนเซิร์ฟหลักเซิร์ฟไทยผมไงนั่นแหละ ผมก็เลยแบบแบบอยากได้ตัวใหม่เฉยเพื่อแบบจะได้มาทำคอนเทนต์นะครับผมอย่างเช่น ยอมลงทุนสุ่มได้ใช้ตอนต้นเดือนน่ะที่ไม่มีคลิปลงและยอมลงทุนสุ่มอ่ะแต่ทั้งที่รู้ว่ามันมีโอกาสได้น้อยนะแต่สุดท้ายก็ยังสุ่มอยู่ดีนะครับผมสำหรับผม <laughs> นี่แหละข้อดีของเซิร์ฟจีนของผมนะครับผมเอาไว้ทำคลิปเสี่ยงดวงสุ่มนะผมไม่อยากเสี่ยงดวงสุ่มเซิร์ฟไทยนะครับผมเพราะว่ามันเกลือนะครับผม ก็การ์ด buff นะครับผมไม่มี HP เลย อันนี้ก็ยังมี HP อยู่2ชิ้นนะครับผมแต่การ์ดฮีโร่ไม่มี HP เลยนะครับผม โคตรจนนะครับผมสำหรับอันนี้ก็อัพอุปกรณ์ไปนะครับผมก็จะบ่นนิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นในคลิปผมปกติที่ผมอัดไปก่อนหน้านี้นะที่ผมอัดในคลิปผมนึกว่าผมเปิดไมค์น่ะผมไม่ได้บ่นเลยเยอะแบบนี้นะผมก็แค่แบบอัพไปอัพไปแล้วก็พูดไปพูดไปนะครับผมแต่ผมมาพากย์ทีหลังแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรนะครับผมก็เลยแบบ พูดไปเรื่อยนะครับผมมาเดี๋ยวเราผมจำได้ว่าผมจะไปรีวิวดาร์กชายนะครับผมไปให้ดูความเก่งความโกงของดาร์กชายนะครับผมก็จะเอามาแทนคิงในทีมหลักของผมนะครับผมเพราะว่าคอซอมบี้แมนผมจะได้ครบนะครับผมที่ผมแบบไม่เอาคิงออกเพราะว่าผมปั้นคิงมาเยอะก่อนหน้านี้นะครับผม ผมก็รอได้ดาร์กชายมาผมถึงจะเอาคิงออกนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองสู้กันเลยดีกว่าคนนี้ก็พลัง500,000กว่านะซึ่งผมพลัง600,000กว่าเท่าที่ผมจำได้นะครับผม มานี่ครับผม skill ของดาร์กชายนะมันจะเพิ่มโล่ม่วงๆนะครับผมเหมือนของโกดิบาสนะครับผมที่เวลาฝั่งตรงข้ามโจมตีมาแล้วมันจะโดนสะท้อน damage ไปด้วยนะครับผมก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยไม่โดน damage แบบธรรมดาเอ้ยไม่โดน damage แบบฝ่ายเดียวนะครับผมก็คือฝ่ายตรงข้ามก็จะโดน damage ด้วยนะครับนี่ดาร์กชายมันเข้าไปปั่นไปเรียบร้อย700,000 damage นะครับผมนอนแอ่งแมงไปที่2ตัวนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับผม มีโล่แบบนี้มันก็ดีนะเพราะว่าฝั่งเราจะไม่โดน damage อยู่ฝ่ายเดียวนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็จะโดนด้วยนะครับผมก็เป็นข้อดีเลยที่แบบสุดยอดมากนะครับผมเอามา sup ทีมได้ดีมากเลยแต่ถ้า part 2นี่จะเป็นอะไรที่โกงกว่านี้มากเลยนะครับผมเพราะว่า มันจะเพิ่มกระหน่ำแดงให้คนในทีมนะครับผมทั้งทีมเลยนะถ้า part 2นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากใครที่มีปัญญาจัด part 2ก็จัดเลยนะครับผมถ้ามันเข้าเซอร์ไพรส์นะเป็นตัว sup tank sup damage ได้ดีมากนะครับสำหรับดาร์กชายผมแนะนำให้สุ่มนะแล้วก็มีฮันไนท์ด้วยผมแนะนำ2ตัวนี้เลยให้สุ่มนะครับผมโอเคมาเข้าสู่รอบที่2ที่ผมได้ fight นะครับผมแล้วก็มีฮันไนท์ผมก็ ulti ไปก่อนเลยใน turn แรกนะครับผม โซนิคเขา ulti มาเนี่ยครับผมโซนิคเขาก็จะตายเหมือนกันนะตีมีฮันไนท์มาเมื่อกี้แล้วก็เด็กแกตลิงก็ ulti มาก็จะตายเหมือนกันนะครับผม สะท้อนตายไป จากนั้นก็โซนิคผมก็ ulti ธรรมดาไป ulti ธรรมดาบ้างเลย ulti ไปแล้วก็จากนั้นดาร์คชายผมเข้าไป ulti หมุนไปเรียบร้อยตายไปแถวหน้า2ตัวนะครับผมก็ผมอาจจะพูดแบบขัดๆนะครับผมว่าวันนี้มันเพิ่ง8 โมงนะแล้วผมเมื่อคืนผมหลับประมาณตี 2นะครับผมแล้วมันแบบเพิ่งตื่นมา <laughs> ยอมตื่นมาอ่านคลิปอะครับผม เดี๋ยวผมก็ต้องไปวิไลต่อเนี่ย นั่นแหละ ลำบากลำบากนะครับผมแล้วผมไปวิไลเนี่ยผมเลิกประมาณ1 ทุ่มนะครับผม โคตรโคตรดึกนะโคตรค่ำนะครับผมก็เลยแบบจะกลับบ้าน <laughs> บ้านช้าหน่อยนะครับผมมารอบที่2เราสู้กันเสร็จแล้วมาดูกันในรอบที่3กันนะครับผมก็จะไปห้าวสู้กับพลัง1,700,000นะครับผมแล้วเราก็มาดูว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับผมพลัง600,000กว่าๆกับพลัง1,700,000นะเรามาดูว่าผมจะชนะหรือเปล่าไม่ให้ผมเปิดไปก่อนเลย1ที แล้วจากนั้นก็โซนิกผมก็ ulti เข้าไปใส่เกเรกันชุบเกเรกันชุบเขาก็แตกกันไปที่เรียบร้อย แล้วก็เด็กเขา ulti มา ไม่ติดสถานทักชายถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมก็ข้อดีของพลังเยอะกว่าก็คือเขาจะตีเราเข้าแรงกว่าแบบแรงหลายเท่าเลยนะครับผมคือเขาจะตีเราเข้าแรงหลายเท่าเลยนะครับแต่เราก็จะตีเขาเข้าน้อยนิดนะครับผมแต่เราก็มีสิทธิ์ชนะเขาได้นะแต่เราแค่จะแบบต้องยื้อเกมไปนิดหน่อยเพราะว่าเรามีดักชายนะครับผมดักชายถ้ามันยิ่งได้ ulti มันก็จะเพิ่มเม็ด gem สีเหลืองนะครับผม แต่อันนี้ทีมผมไม่มีคอสวินจากลไงมันก็เลยไม่เพิ่มให้กับเพื่อนในแถวเดียวกันนะครับผม สะท้อนไปนะครับผมโอ้โหแตกไปเรียบร้อยสองตัวฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็หวานเขาตีธรรมดามาไม่ได้ตีธรรมดา ulti มานะครับผมแต่ไม่ฮันนายก็ไม่ตายนะ turn ที่2นะครับผมไม่ฮันนายผม ulti ไปหนึ่งทีจักรพรรดิเด็กเขาลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยและจากนั้นก็โซนิกเขาก็ ulti ใส่หน้ากากหวานมาแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะหน้ากากหวานผมไม่ได้ปั้นนะครับผม แล้วก็ดาร์ชายผมเข้าไป ulti ปั๊บปั๊บปั๊บหมุนไปหนึ่งทีหน้ากากหวานนอนไปเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นก็ซอมบี้แมนผมลุกขึ้นมา <laughs> หิวเลยไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม จากนั้นก็ โกเกสึ ulti แบบปั๊บปั๊บ แล้วก็ด้วงผมตีธรรมดาไป มาเข้าสู่ turn ที่3นะครับผมในข้างในผมก็ได้ออก ulti ไปก่อนหนึ่งทีเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนในทีมนะครับผมปรืบไป หลังจากนั้นก็โซนิกเขาก็ ulti ใส่ซอมบี้แมนมาถือว่าเอาไม่ได้ ulti นี่หว่าตอนนี้โซนิกเขาตีธรรมดามาเพราะลูกไฟไม่พอนะครับผมหลังจากนั้นก็ดักชายผมเข้าไป ulti หนึ่งทีโกเกสึเขานอนไปที่เรียบร้อยผมก็กดข้ามเลยผมรู้ผมชนะแน่นอนนะครับผมโอเคก็ อ่ะผมลืมไปนะครับผมลืมอัพดาวนะผมจำได้ <laughs> นี่ผมลืมอัพดาวนะครับผมก็เป็นอะไรที่ผิดพลาดมากนะครับผมคือผมลืมอัพดาวไงแล้วมันก็เสียพลังลบไปน้อยนึงนะครับผม ก็ที่จริงผมสู้มัน5ตานะแต่ผมตัดออกให้เหลือแค่3ตานะครับผมว่าไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะเพราะว่าคู่หลังๆเนี่ยผมก็แพ้ละ ผมก็ไปหาสู้คนที่พลังเยอะกว่าสุดท้ายผมก็แพ้นะครับผม คือมันสู้ยากนะครับผมสำหรับคนที่พลังเยอะกว่านะแต่มันก็มีสิทธิชนะได้อยู่นะสำหรับคนที่พลังน้อยกว่าแต่แค่มัน สู้ยากเฉยๆนะครับผมโอเคผมก็อัพดาวไปเรียบร้อยนะครับผมเลือดอยู่ที่300,000กว่านะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมจะได้มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับแล้วผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมต้องมาพากย์แบบนี้นะครับผมเพราะว่าผมนั่นลืมเปิดไมค์นะครับผมสะเพร่าลืมเปิดไมค์เองนะครับผมก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ผมต้องมาพากย์แบบนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมว่าคนติดตามผมนี่ไม่ค่อยเพิ่มเลยนะครับผมโอเคก็คลิปจะจบละโอเคนะครับผมขอไปปั้นดักชายเพิ่มก่อนนะครับผมแล้วเราก็มาเจอคลิปกันเซิร์ฟจีนในคลิปหน้านะครับผม